สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของรายการดรสมิธแล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาเติมความรู้เรื่องสุขภาพกันครับสำหรับวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเป็นทั้งพิธีกรนะครับเป็นทั้งนักแสดงเป็นอาจารย์อีกด้วยละครับแหมคุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะครับว่าแขกรับเชิญของเราทำไมมาหลายคนจังจริงๆแล้วนะครับเธอคนนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งสาวนะครับที่ความสามารถรอบด้านเลยจริงๆคนเดียวทำทุกอย่างที่ผมพูดมาหมดเลยครับที่สำคัญนะครับตอนนี้เธอยังรับบทบาทใหม่คือการเป็นภรรยาครับเพราะว่าเธอเพิ่งลั่นระฆังวิวาห์ไปหมาดๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปพบกับเธอพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับน้องออม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงรอนานไหมครั่บ
สวัสดีคะแป๊บหนึ่งเองไม่นานไม่นาน
แป๊บเดียวนะนี่แหละครับแขกรับเชิญของเรานะครับน้องออมพัฒสอนนั่นเองนะครับวันนี้นะโทรหาพี่โอ๊คมาบุกมาถึงโรงพยาบาลเลย
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับ ปลีกเวลามาจากงานได้แหละครับทุกวันนี้มีทั้งดีเจเนาะ
ได้
วีเจพิธีกรเป็นอาจารย์ด้วย
ใช่ค่ะเป็นอาจารย์ด้วย
สอนอะไรอยู่ที่ไหนครับ
สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะก็คณะนิเทศศาสตร์วิทยุโทรทัศน์
อื ม
แล้วก็มีโรงเรียนสอนดนตรีของตัวเองอิม
โอ้โห
Music Studio ก็สอนคอร์สพิธีกรอะไรแบบนี้
ครับ เป็นสาวยุคใหม่นะครับที่เก่งรอบด้านจริงๆเลย
อืม
<laughs> นะครับแต่โทรมาหาพี่โอ๊คแบบนี้นะ เพิ่งแต่งงานด้วยนะ
น่ะทายทาย
มีน้องแน่ๆมีน้องแน่ๆแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแผนกสูนะเดินไปตรงนี้นะเลี้ยวขวานิดเดียวนะได้เลย
โอ ย คือก็อยากจะปรึกษาอยู่เหมือนกันก็จะมาถามพี่โอ๊คก่อนว่าพี่โอ๊คเนี่ยจะมี
เออ
plan เมื่อไหร่คือถ้าพี่โอ๊คมี plan เนี่ยน้องก็จะตามไปอะไรอย่างนี้
<laughs> เออ สรุปว่ายังไม่มีใช่ไหมตอนนี้
ก็คิดอยู่เหมือนกันนะสักปีหน้าหรือสักปีสองปีแล้วแต่อืม
เออครับ จริงคุณแม่ทำงานหนักไปหรือเปล่า
<laughs> ลูกจะได้เป็นคนกระตือรือร้นเป็นคนขยัน active ใช
<laughs> นะ เออ active ตลอดนะแล้วนี้ยังไงครับคุณสามีคุณโด่งไปไหนครับเนี่ยไม่มาด้วยกัน
่ ไปทำงานที่เนปาล
โอ้โหนี่คู่นี้เขาไม่อยู่เมืองไทยกันใช่ไหมแต่ละคน
ไม่ค่อยอยู่ก็คือแบบเดินทางไปต่างประเทศบ่อยอะไรเงี้ยค่ะถ่ายรายกงรายการอะไรเงี้ย
หรอ โอ้โห นะ อันนี้ไม่ถามไม่ได้ครับเพิ่งแต่งงานแบบนี้นะครับชีวิตแต่งงานเปลี่ยนไปจากชีวิตแบบตอนที่เป็นแฟนกันไหมต้องย้อนถาม <laughs> เปลี่ยนนะพี่ว่าเปลี่ยนนะใช่
เปลี่ยนไหมล่ะ เปลี่ยนไหมล่ะเปลี่ยนเปลี่ยนคือออมว่าเรื่องของความรู้สึกไม่ค่อยเปลี่ยนแต่สิ่งที่ออมว่ามันดีขึ้นคือเรื่องของแบบความใกล้ชิดหนึ่งละเพราะว่าตอนแรกเนี่ยโอเคแน่นอนไม่ได้ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วแล้วออมมาจากครอบครัวที่แบบใหญ่มาก
อืม ครับ
คือแบบบ้านเป็นคนจีนแล้วทีนี้แต่ว่าพี่โด่งเนี่ยเขาอยู่คนเดียวที่กรุงเทพ
อืม ครับ อื
เออแล้วคือแบบเหมือนพอออมแยกตัวออกมาจากบ้านแล้วที่บ้านจะปกติจะชงเช้งแบบเสียงคุณแม่ทำกับข้าวนู่นนี่จะตลอดเวลา
ม อืม ครับ อันนี้เป็นไงเงียบ
เงียบ
เงียบ
<laughs> เรานั่งอยู่บ้านเราก็แบบทำไมเงียบจังอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาอะไรทำอย่างเรื่องเวลานอนอย่างเงี้ย
นะ ต้องระวัง ยังไงดี อืม อืม
คือออมเป็นคนที่เวลานอนทุกอย่างจะต้องเงียบ
ครับ
จะต้องมืดจะต้องไฟดับทุกดวงอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะเป็นคนแบบเปิดไฟหัวนอนเล่นเกมก่อนนอนเป็นคน
อืม อืม เออเนาะ
entertain ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
อืม อย่างนี้เลยนะ
เออมันจะมีเรื่องแบบเนี้ยจุกจิกแต่ก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็คือปรับได้แล้ว
เออ นะที่พี่โอคงต้องถามเลยนะเพราะว่าน้องออมเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องทำงานเดินทางบ่อยๆไปทั้งทำงานต่างประเทศด้วยต่างจังหวัดด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ครับอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนเหมือนกันนะต้องระวังนะเดี๋ยวนี้ไปตามประเทศต่างๆเนี่ยก็มีโรคระบาดให้เราเห็นข่าวกันอยู่เรื่อยๆเลยเนาะ
ค่ะ ใช่อย่างล่าสุดที่ออมไปเอ๊ะประเทศอะไรเนาะญี่ปุ่น
อืม อืม
เขาจะมีแบบเหมือนต้องตรวจอุณหภูมิร่างกายเราก่อนด้วยปะคะว่าแบบเอ้ยเป็นไข้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเออ
ใช่ อ่าใช่ไหมเดี๋ยวนี้ นะครับ ครับใช่เลยก็เลยเป็นที่มาว่าหลายๆคนก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนรวมถึงเรื่องวัคซีนด้วยนะน้องออมเออใช่ไหม
ค่ะ เออ อ้าวเหรอ คือเออเออเขาได้ยินเหมือนกันว่าก่อนไปเนี่ยคือมันควรจะต้องฉีดวัคซีนในในแต่ละโรคซึ่งบางทีบางประเทศเขาจะกำหนดไว้ใช่ไหมคะว่าต้องฉีดหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม ใช่ใช่เลย
มันมีอะไรบ้างอะคะพี่โอ๊ค
โอ้โหนี่เรื่องยาวเลย
เรื่องยาวเลยใช่ไหม
งั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ก่อนเลยละกันดีไหมครับเพราะว่าแต่ละประเทศนะครับแต่ละบุคคลนะครับและก็แต่ละโรคเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องฉีดวัคซีนไม่เหมือนกัน
ได้ได้ได้ ค่ะ ค่ะ โอ้เหรอ
เออจะไปไหนยังไงเนี่ยมีรายละเอียดหมดเลยครับ
อ๋อ
อันดับแรกเลยนะขอเริ่มจากวัคซีนกลุ่มแรกก่อนเลยนะครับกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ทุกคนควรจะต้องฉีดนั่นก็คือวัคซีนเขาเรียกวัคซีนบังคับแหละ
ค่ะ ค่ะ วัคซีนบังคับ
ต้องฉีดตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับก็จะมี
ค่ะ
บี ซี จี นะครับก็คือวัณโรคนะครับแล้วก็มีคอตีบบาดทะยักไอกรนอันนี้จะได้ยินบ่อยๆ
อ่า ค่ะ ใช
นะครั่บคางทูมหัด
อ๋อ
หัดเยอรมัน
ค่ะ
ไวรัสตับอักเสบ บี แล้วก็ไวรัสไข้สมองอักเสบ เจ อีเออ
อันนี้คือเหล่านี้คือเราต้องฉีดอยู่แล้ว
ต้องฉีดห้ามตกหล่นเด็ดขาดเลยทีเดียว
เออ อ๋อแล้วกลุ่มที่สองอะคะ
กลุ่มที่สองนะครับจะเป็นวัคซีนนะครับที่คุณหมอจะดูตามความเหมาะสมเกี่ยวกับประเทศและความเสี่ยงของแต่ละบุคคลครับเขาจะพิจารณาว่าคุณไปประเทศอะไรคุณไปทำอะไรคุณอายุเท่าไหร่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างและประเทศนั้นในช่วงนั้นเนี่ยมันมีอะไรระบาดคุณหมอกลุ่มนี้เขาจะติดตามให้เราตลอดเวลาถูกต้อง
ค่ะโอ้ ค่ะ อ๋อแล้วอย่างนี้แปลว่าแต่ละประเทศจะต้องมีแน่นอนละช่วงนี้ข้อกำหนดเท่าที่ออมเคยได้ยินแน่ๆที่ฮิตฮิตเลยคือเรื่องของไข้หวัดใหญ่
ครับ อย่างกรณีไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับมันมาเป็นระลอกครับมาทุกปีเลยทีเดียวนะครับแต่ละซีกโลกนะครับมันระบาดไม่พร้อมกันด้วยนะครับเออซีกโลกที่ขึ้นไปทางเหนือเส้นศูนย์สูตรเนี่ยมันระบาดพฤศจิกาถึงกุมภาพันธ์ซีกโลกใต้กลับด้านกันมันดันไประบาดเมษาถึงกันยาบ้านเราเนี่ยนะถือว่าเป็นซีกโลกเหนือนะ
ค่ะ ฮึ ช่วงหนาว เนี่ย อ้าวเหรออ๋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 อ
เออก็จะมีระบาดตอนหน้าหนาวที่ผ่านมา
เหมือนเราจะระบาดตลอดทั้งปี
เออบ้านเราอยู่เนี่ยอยู่ตรงกลางเส้นศูนย์สูตรอื้ม
โอ เนาะแล้วยังมีวัคซีนอะไรอื่นๆอีกไหมคะที่แนะนำ
ครับ จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือไทฟอยด์
โอ้
รู้จักโรคไทฟอยด์ไหมครับ
ไข้ไทค่ะค่ะค่ะ
ไข้รากสาดนั่นเองที่แบบเป็นไข้สูงอาเจียนผมร่วงนะที่เขาบอกเป็นไทฟอยด์อ่ะก็จะเจอในหลายๆประเทศด้วยกันนะครับส่วนใหญ่จะมาโซนแบบเอเชียใต้
ค่ะ อันนี้อันตราย
นะครับก็จะมีพวกบังกลาเทศ
อืม
ปากีสถานนะครับแล้วก็ในทวีปแอฟริกาก็มีเหมือนกัน อย่างไทฟอยด์เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งชนิดฉีดและก็ชนิดกินนะครับก็ควรจะได้รับล่วงหน้าไป
ค่ะ
สิบ วันก่อนเดินทาง
ฉีดหรือกินเราเลือกเองไหมคะหรือคุณหมอเป็นคนเลือกให้
เดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณาให้มันมีอยู่หลายชนิด
อ๋อกี้นี้ได้ยินชื่อโรคหนึ่งที่พี่โอ๊คพูดขึ้นมาออมพูดจริงๆว่าไม่เคยได้ยิน
ครับ
ไข้สมอง เจ อี เหรอคะ
อ๋อครับ
อ๋อเห็นบอกอะไรนะคะเป็นเกี่ยวกับญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือออมไม่แน่ใจ
ใช่ ไข้สมองอักเสบ เจ อีหรือ
ค่ะค่ะ
Japanese Encephalitis เป็นอาการประเภทไข้นะและมีสมองอักเสบก็เลยเกิดอาการซึมชักได้เสียชีวิตได้เลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เด็กๆก็เป็นได้ด้วยนะครับที่มันชื่อแบบนี้เนี่ยมันจะเสี่ยงในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกอ่าประมาณอารมณ์แบบจีนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อ๋อ
เจอีนะ
ใช่แล้วคือคือยังไงครับมันแล้วแต่คนอีกเหมือนกันป่ะคะที่ต้องฉีด
ใช่ใช่ครับ เพราะว่าอย่าง เจ อี เนี่ยมันติดโดยยุงรำคาญอ่า
อืม
ซึ่งยุงรำคาญเนี่ยมันจะเจอบริเวณที่เป็นปศุสัตว์เช่นคอกม้าคอกหมู
ค่ะค่ะ และอย่างจีนล่ะคะเพราะว่าอย่างจีนเนี่ยออมแน่นอนแหละออมเคยได้ยินว่าเขาสตริกหลายโรคมาก
อืม จริงๆประเทศจีนเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่เขาเจอการระบาดค่อนข้างบ่อยอาจจะเพราะประชากรเยอะโรคพวก่ไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยเขาจะมีระบาดอยู่เรื่อยๆนะครับพี่ว่าอยากให้ตามข่าวนิดนึงละกันนอกเหนือจากอย่าง
ค่ะ ใช ค่ะ
เจ อี อย่างเงี้ยที่เจอได้ในประเทศจีนที่แบบเป็นในชุมชนเกษตรก่อนไปก็ฉีดไว้ก่อนเลย
อืม ค่ะอีกโรคหนึ่งเลยที่สำคัญมากเลยพี่โออมเคยได้ยินมาว่าถ้าหากว่าเราไปแบบชนบทไกลๆอะไรอย่างเงี้ยควรจะฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าไปด้วยหรือเปล่าคะ
อืม อ๋อโอ้โหอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับเพราะหลายๆคนเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าโดนหมากัดแล้วค่อยไปฉีดใช่ไหม
เออ จริงๆจริงๆอมก็ได้ยินมาอย่างนั้นนะว่าแบบต้องโดว่าโดนก่อนแล้วเราก็รีบไปฉีดจะได้กัน
พิษสุนัขบ้า อืม ครับ ใช่ถ้าเกิดเราอยู่กรุงเทพทั่วไปอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเราก็อาจจะไม่ต้องฉีด
อ่า ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ไปเป็นคนที่ต้องทำงานกับสัตว์เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็อาจปกติก็ได้แต่ถ้าเราต้องไปประเทศต่างๆที่มีความแห้งแล้งกันดารนะครับก็ต้องระวังด้วยตัววัคซีนจริงหาไม่ยากเออแต่มันจะมียาอีกตัวหนึ่งที่ฉีดคู่กัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็คือ Rabies Immunoglobulin หรือเรียกสั้นๆว่า
อ๋อ
อาร์ ไอ จี
ค่ะ
นะครับตัวนี้เนี่ยจะฉีดในกรณีที่เราโดนกัดนะครับเป็นแผลเลือดออกนะเรียกว่ามีการติดเชื้อได้สูงอะนะครับเราก็จะฉีดตัวนี้คู่ซึ่งตัวนี้มันไม่ค่อยมีในบางประเทศนะก็ให้ฉีดไปเลยนะครับอย่าลืมว่าพิษสุนัขบ้านะครับไม่ได้ติดแค่หมากับแมวอย่างเดียวค้างคาวก็ด้วยเหมือนเออ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ โหข้างข่าวด้วยเหรอคะ
ก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกอย่างมีโรคพิษสุนัขได้
อ๋อทุกอย่างเลย
ใช่มีโรคพิษสุนัขบ้าได้หมดเชื่อไหมน้องออมมีวัคซีนกลุ่มสุดท้ายอีกกลุ่มหนึ่งนะ
สมมติ ค่ะ
ที่มันจำเป็นมากๆถึงขั้นว่าถ้าประเทศไหนเนี่ยนะเราไม่ได้ฉีดวัคซีนเหล่านี้เข้าไปเนี่ยเขาแนะนำไม่ให้เราเข้าไปเลยนะ
อ้าวจริงเหรอคะ
เออ
โอ้ยอย่างนี้ออมต้องถามแล้วเพราะออมเกิดออมไปแล้วออมไม่รู้เออ
ใช่ไหม เดี๋ยวโดนส่งกลับมายูเทิร์นกลับมา
<laughs> ใช่จะไม่พ้นสนามบินเออ
นะไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันดีกว่าช่วงหน้านะครับว่ามีโรคอะไรและประเทศอะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ
ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการดร.สมิธในช่วงที่สองแล้วนะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศนะพร้อมเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับที่หลายๆคนมองข้ามกับน้องออมพัฒสอนนั่นเอง
ค่ะ หนูยกมือเลยคือถ้าวันนี้ไม่ได้มาคุยกับพี่โอ๊คนะก็จะไม่รู้เลยว่าแบบบางโรคมันน่ากลัวมากเลยอะคือการป้องกันไว้ก่อนมันดีกว่าจริงๆอะค่ะ
นะ อืม อืม ใช่ไหม มีพาสปอร์ตแล้วมีตั๋วแล้วนะมีเงินแล้ว
ใช่
<laughs> นะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยอย่างเมื่อช่วงที่แล้วนะครับเราได้ทิ้งท้ายไว้ว่ามีวัคซีนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
นะที่ซีเรียสมากขนาดว่าถ้าไม่ฉีดไปเนี่ยนะไม่ได้มีใบรับรองว่าฉีดเรียบร้อยแล้วไม่ให้เข้าประเทศเขาเลยนะครับ
โหขนาดนั้นเลยนะคะ
เออนะเคยได้ยินโรคไข้เหลือง
ไข้เหลืองนี่มันคล้ายๆคล้ายๆดีซ่านไหมคะตัวเหลือง
Yellow fever ดีซ่าเนี่ยแปลว่าตัวเหลืองนะครับส่วนไข้เหลืองนี่คือการติดเชื้อนะครับที่ทำให้เกิดไข้นะคนไข้ก็จะซึมนะครับอ่อนเพลียมากเป็นไข้สูงทานอาหารไม่ได้นะครับสุดท้ายนะครับจะนำไปถึงอาการตับเนี่ยล้มเหลวนะครับทำให้ตัวเหลืองทั้งตัวนะครับเป็นอาการดีซ่านี่แหละเราก็เลยเรียกมันว่าไข้เหลือง
ๆอ๋อ ค่ะ อืม อืม อ๋อ คือแล้วไข้เหลืองนี่เราเป็นกันได้ยังไงอะพี่โอ๊ค
จริงมันเป็นโรคติดเชื้อนะครับมีระยะฟักตัวประมาณ สามถึงหก วันโรคนี้เนี่ยโหการรักษาทำได้ยากมากครับและผลการรักษาก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเพราะว่าในคนที่เป็นเนี่ยนะเสียชีวิตถึง
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อุ้ยเยอะนะห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
ก็ถือว่าเยอะนะหลายๆประเทศนะครับก็เลยแนะนำไว้เลยว่าควรจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้เหลืองไว้ก่อนเลยนะครับเช่นประเทศในแอฟริกานะอย่างเอธิโอเปียนะครับเคนยากานาโซมาเลียแทนซาเนียแล้วก็แคเมรูนครับ
อือฮึ ค่ะ โอ้ค่ะ
ถ้าฟากอเมริกาใต้ก็มีหลายประเทศด้วยกันนะครับได้แก่บราซิลโบลิเวียเปรูเอกวาดอร์ปานามาโคลัมเบียเวเนซุเอลาอ่า
โอ้โหหลายประเทศเหมือนกันนะ
ใช่ปกติไข้เหลืองเนี่ยนะครับฉีดก่อนไปสิบวัน
อ๋อ
นะครับ
สิบวันสิบวันโอเคสิบวันนะคะคุณผู้ชม
อ่า ฉีดไว้ก่อนเลยนะครับถ้าไม่แน่ใจไปหาข้อมูลได้นะครับที่
อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ซี ดอท จี โอ วี สแลช ทราเวล
อืมได้เลยเข้าไปเช็ครายชื่อประเทศดูก่อนว่าเอ๊ะใช่ประเทศที่เราจะไปหรือเปล่านะคะ
หรือไม่ก็ไปหาคุณหมอทางด้านนี้เลยครับ
เออถูกต้องมีอีกไข้หนึ่งค่ะไข้กาหลังแอ่น
อืม เคยได้ยินไหม
ออมเคยได้ยินแต่ว่าออมไม่แน่ใจความร้ายแรงของมัน
อันนี้ครับ ไข้กาฬหลังแอ่นเนี่ยนะครับเป็นไข้สมองอักเสบอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับก็เป็นการติดเชื้อนะครับแบคทีเรียชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ทำให้เกิดอาการมีเลือดออกใต้ผิวหนังด้วยนะครับ
โอ้
มีการอักเสบของระบบประสาทก็เป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบครับ
โอ้ ค่ะ
อันนี้ก็รุนแรงถึงเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่แล้วโอ้โหอย่างนี้ออมไม่ได้แล้วออมต้องป้องกันไว้ก่อนแล้วล่ะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเดินทางอีกพี่โอ๊คเร็วๆที่ออมบอกคือเร็วๆเนี้ย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนะอ่ะปีนี้เดี๋ยวต้องไปไหนบ้าง
ปีนี้เลยที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีไปสวิสแล้วก็แน่นอนว่าในแถบเอเชียเนี่ยออมต้องไปแน่นอนอยู่แล้วโดยปกติอะค่ะ
อีกกี่ทริป อ่า ในฐานะที่วิถีชีวิตของน้องออมเนี่ยนะแหวกแนวนิดนึงเหมือนกันนะพี่ว่าไปเจอกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไปปรึกษากันเลยว่าไลฟ์สไตล์แบบเราเนี่ยก่อนไปประเทศอะไรต้องฉีดอะไรบ้างดีไหมครับเดี๋ยวไปคุยพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ดีมากเลยค่ะ
นี่แหละครับน้องออมครับในในข้อสงสัยเยอะขนาดนี้นะพามาพบกับท่านอาจารย์เลยดีกว่านะครับอาจารย์อรอุมาครับสวัสดีคร
ค่ะ ใช่ อ๋อได้ค่ะสวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ับ
่ะ
น้องผมวันนี้นะครับแหมมีปัญหาเยอะเหลือเกินเกี่ยวกับการเดินทางต่างประเทศ
ค่ะ
ครับเพราะว่าไปหลายประเทศเลยแล้วก็ต้องไปที่แปลกๆด้วยนะบางที
ใช่ค่ะ อื
นะครับ
อืม
มไปชนบท
อยากแนะให้คุณหมอแนะนำหน่อยค่ะว่าแบบช่วงนี้อ้อมจะไปแบบแถบเอเชียเยอะค่ะจีนแบบญี่ปุ่นเกาหลีอะไรแบบเนี้ยค่ะต้องมีวัคซีนหรือมีโรคอะไรที่เราจะต้องระวัง
ค่ะ ค่ะ จะต้องระวังในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งน้องออกจะไปที่ประเทศไหน และประเทศนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะไปเนี่ยโหชนบทมากแค่ไหนต้องบุกตะลุย
ค่ะ อ่
อืม
ป่า adventure มากหรือเปล่านะคะ
า
ช่วงนี้เนี่ยที่แน่แน่นอนเลยที่กำลังดังมากๆในระหว่างจีนไต้หวัน หรือแม้กระทั่งที่ญี่ปุ่นที่เริ่มมีการ report แล้วก็คือเรื่องของไข้หวัดนกเราก็ควรต้องระมัดระวังถึงแม้ว่าปัจจุบันจะยังไม่มีวัคซีนที่ป้องกันไข้หวัดนกได้ตรงๆก็ตามนะคะแต่เราก็มีวัคซีนตัวอื่นๆที่เราควรจะต้องฉีดก่อนไปไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คะเพื่อป้องกันไม่ให้ไข้หวัดนกกับไข้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมารวมกัน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ป้องกันไม่ให้การรุนแรงของโรคหรือว่าการระบาดของโรคเนี่ยมันไปเร็วมากเกินไป
อ๋อ
คิดว่าน้องออมนี่ก็น่าฉีดเหมือนกันนะครับเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
เขาไปบ่อยมากเลยค่รับอาจารย์
ถูก บ อยๆใช่ไหมคะถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
และกลุ่มนี้ทั้งนั้นเลย
ไปบ่อยเนี่ยค่ะแนะนำเลยค่ะว่าวัคซีนตัวแรกเลยที่จะต้องฉีดก่อนเลยก็คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ อ่ะหนึ่งละ
อืม
แล้วก็อะไรอีกถ้าสมมุติว่าเรามีประวัติที่จะต้องเดินทางไปเข้าป่าอาจจะต้องมีถูกสัตว์กัด
ค่ะ อ่า
ต้องป้องกันเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าโรคเกี่ยวกับเรื่องของบาดทะยักต่อมาก็คือเรื่องของไวรัสตับอักเสบเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าบางทีความสะอาดของแต่ละที่อาหารแต่ละที่อาจจะไม่ถูกสุขลักษณะมาก
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
นักเรื่องของไวรัสตับอักเสบไม่ว่าจะเป็น เอ พวกนี้มันจะถ่ายทอดกันทางการรับประทานอาหาร
อืม
อ๋อ
เราก็ควรต้องฉีดวัคซีนเอาไว้ด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ บี ด้วย
ค่ะ
นะคะ
อยู่แบบนี้
เออจริงๆถ้ารู้ก่อนน่าจะพามาฉีดแล้วอย่างถ้าเกิดเรามีโรคประจำตัวอยู่อย่างเช่นแบบภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอ
ค่ะ ฉีดได้ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้หนูเพิ่งคุยกับพี่โอ๊คเนาะเรื่องเอ่อโรคพิษสุนัขบ้าที่เราคุยกันว่าเอ๊ะส่วนใหญ่จะได้ยินว่าต้องว่าจะต้องฉีดทีหลังแต่
อืม ใช่
ค่ะ
จริงๆควรจะฉีดป้องกันก่อน
อืม
เรามีทั้งฉีด
มันจะดีก่อน
ถ้ามีความเสี่ยงอืม
ก่อนแล้วก็ฉีดหลัง
คือฉีดก่อนหรือฉีดหลังผลที่ได้มันเหมือน
สมมุติไง
ไม่แตกต่างกันค่ะแต่ว่าถ้าจะฉีดหลังแนะนำว่าเมื่อถูกกัดแล้วควรจะต้องรีบไป
กันไหมคะ อ๋อ
ใช
ฉีดให้เร็ว่ที่สุด
อื มใช่ไหม
ได้เห็นน้องออมถามเหมือนกันใช่ไหมว่าเฮ้ยเราต้องเตรียมตัวสิก่อนไปเนี่ย
เออ ใช่เพราะว่าคุณหมอคุณพี่โอ๊คก็บอกแล้วว่าเนี่ยมันจะต้องมีระยะเวลาไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ละวัคซีนแบบกว่าจะมันจะแบบได้ผลอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อใช่ค่ะเพราะว่าพอเราฉีดวัคซีนไปเสร็จแล้วเนี่ยไม่ใช่ฉีด
เลย
อ่า
พรุ่งนี้ละกัน
สามารถสั่งได้ในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาอย่างเร็วที่สุดก็คือประมาณสองสัปดาห์
เออ โอ้โ
แต่ว่าวัคซีน
อ่า
ห
บางชนิดเนี่ยโดยเฉพาะวัคซีนเรื่องของพิษสุนัขบ้า
ค่ะ
เราต้องทำการฉีดก่อนที่จะไปเนี่ยถึงสามเข็มก็คือประมาณสามสัปดาห์มันถึงจะเริ่มออกฤทธิ์นะคะ
อืม
อืม
อ่ะเต็มที่เดือน
อ่าเดือน
ดีที่สุด
หนึ่งใช่ถ้ารู้ว่าเดือนหน้าต้องเดินทางควรจะ
หนึ่งค่ะ
เออ
ต้องลองปรึกษาคุณหมอแล้ว
มาเถอะนะครับ
ค่ะ
เออ
ท่านอาจารย์ครับมีคนไข้ที่ไปติดโรคมาจากต่างประเทศอาการหนักๆเข้ามารักษาบ้างไหมครับ
หนักๆเนี่ยยังไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ว่ามีแน่นอนอย่างเช่นเพิ่งกลับ
อืม
อืม
มาจากฮ่องกงหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยที่เจอเยอะมากเลยตอนนี้ก็คือเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะ
อ้าวเหรอครับ
อ
อ่า
คะแต่ว่ายังไม่เจอเห็บมรณะนะคะ
ืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยอาการมันก็รุนแรงตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากแต่
อ๋อ เมื่อกี้นี่คุณหมอพูดชื่ออะไรมาหนูตกใจเห็บมรณะเหรอคะ
อืม มันเป็นเห็บ
เหมือนเห็บป่า
เห็บป่า
อืมเห็บป่า
ใช่
อ๋
ครับ
ค่ะ
อ
เป็นเห็บที่อยู่ในป่าเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
ครับ อืม
ค่ะ
มันก็จะปล่อยเชื้อไวรัสออกมาชนิดหนึ่งที่ทำให้คนไข้เกิดอาการเหมือนกับ เป็นไข้หวัดนำมาก่อนปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวต่อ
อื ม
ครับ
มาก็มีอาการทางปอดอาจจะไป
ค่ะ
ครับ
ที่ตับไตแล้วก็แย่ได้
อ่า เอาละครับตอนนี้อยากให้ท่านอาจารย์แนะนำนิดนึงดีกว่าครับสำหรับสมัยนี้เนาะคนเราชอบเดินทางครับทั้งไปทำงานทั้งไปท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เรามีวิธีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะไปเดินทางประเทศต่างๆครับ
ก็คือเริ่มต้นเลยคือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็รักษาให้สวย
อืม ให้สวยแบบ
เยี่ยมไปเลยค่ะรักคุณหมอ
เหรอครับแล้ว
สวยและ
ค่ะ
ก็จบ
หุ่นดีแบบนี้อาจจะ
นะครับเรียบร้อยจบครับไม่มีอะไรอ๋อเหรอ
อย่าเพิ่งสิต้องมี
ยังไม่หมด
โอเคอ่า
อีก
ค่ะก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราเตรียมตัวพักผ่อนเตรียมตัวก่อนที่เราจะเดินทางอย่างเช่นออกกำลังกายนะพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนที่เราจะเดินทางก็จะทำให้เราอยู่ได้ตลอดทริป
ครับ อืม
อืม
อันที่สองก็คือว่าก็ต้องมีการเรียนรู้ก่อนว่าทริปที่เราจะไปเนี่ยมันบุกป่าฝ่าดงอันตรายมากแค่ไหน
คุณจะไปทำอะไรนะครับต้องรู้ก่อนนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราต้องเข้าปงเข้าป่าเราอาจจะต้องมีเสื้อแขนยาวยาทากันยุงนะอะไรอย่าง
คุณจะไปฝึกสุนัขป่าหรือเปล่า อืม ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่เราก็ควรที่จะต้องพกยาติดตัวไปด้วย
ครับ
อืม
รวมถึงยาสามัญประจำบ้านอย่างเช่นพวกยาแก้ปวดยาแก้ท้องเสีย้ยาทำแผลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือหรือว่าทำความสะอาดแผล
โอ อ่า ค่ะ ค่ะ
ยังไม่หมดแล้วก็ต้องมีเรื่องของ
ยังไม่หมด <laughs> ตกใจ
โอเค
โอเคค่ะ
เรื่องของวัคซีนใช่
อ่าค่ะ
ครับ
ไหมไหนๆวันนี้เราก็มาถามเรื่องวัคซีนเพราะฉะนั้นเนี่ยวัคซีนเนี่ยนะคะเราก็ดูเลยว่าเขาบางประเทศเขาจะมีข้อตกลงเลยว่าคุณจะต้องมาฉีดวัคซีนก่อนถ้าเราไม่มีใบ
อืม ใช่ อืม
ที่ฉันได้รับแล้วเนี่ยก็สรุปซื้อตั๋วฟรีใช่ค่ะ
อืม เชิญกลับ
เขาให้กลับจริงๆใช่ไหม
เพราะนั้น
อ่าจริง
อืมต้องเช็ค
ถูก
ๆอย่างที่บอกเลยทีเดียวนะครับนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์มากๆแต่ท่านอาจารย์
ข้อมูลให้ดีๆ ค่ะ
ค่ะ
ยังอยู่กับเรา ของวัคซีนแล้วก็การเดินทางนี่แหละต้องติดตามในช่วงออนไลน์คลินิกสักครู่เดียวครับ ครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงเวลาของ Approved by ดอกเตอร์ Smith แล้วนะครับช่วงเวลาที่เราจะมาไขปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่คุณผู้ชมส่งผ่านมาทาง Forward Mail นั่นเองครับคุณผู้ชมครับในยุค ไอ ที แบบนี้นะครับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะครับคอมพิวเตอร์หรือแม้แต่โทรทัศน์เดี๋ยวนี้ก็เป็นสมาร์ททีวีอีกด้วยได้ส่งผลให้คนเราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้พร้อมๆกันครับเลยเกิดความเชื่อที่ว่าการที่เราทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเป็นการฝึกสมองให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพจริงหรือไม่สำหรับความเชื่อนี้ ไม่จริงครับ disapprove สมองของคนเราไม่ได้รองรับการทำงานพร้อมกันมากอย่างที่หลายคนคิดหรอกนะครับที่จริงสมองเราจะสามารถทำงานพร้อมกันได้เพียงสองงานเท่านั้นเมื่อมีงานชิ้นต่อไปเข้ามาสมองจะทำงานหนักขึ้นความแม่นยำก็จะลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ตาดูทีวีมือพิมพ์งานหูฟังเพลงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันสมองของคนเราไม่ได้รับการออกแบบมาให้ทำได้แบบนั้นนะครับผลก็คือจะเสียความสามารถในการจัดการข้อมูลที่ไม่สัมพันธ์กันอาจจะเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือตัดสินใจไม่ได้หรือดึงข้อมูลที่ต้องเอามาใช้กับงานที่ทำอยู่ไม่ได้พูดง่ายๆว่ากลายเป็นคนจับจดสมาธิสั้นไม่สามารถโฟกัสมุ่งงานใดงานหนึ่งได้อย่างต่อเนื่องเพราะสมองติดนิสัยต้องการเปลี่ยนไปจัดการข้อมูลใหม่ๆที่เข้ามาเสมอ รู้อย่างนี้แล้วนะครับต่อไปจะทำอะไรทำทีละอย่างดีกว่าแล้วใช้สมาธิจดจ่อให้ผลงานของเราดีและก็มีประสิทธิภาพและอย่าลืมนะครับดูแลร่างกายและก็สมองของเราด้วยล่ะครับ ครับกลับเข้าสู่รายการดรสมิธนะครับในช่วงสุดท้ายแล้วครับช่วงออนไลน์คลินิกนั่นเองครับในช่วงนี้นะครับท่านอาจารย์ครับน้องออมครับผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับทั้งทาง Twitter ที่
ค่ะ อืม
แอท ดรสมิธที วี นะครับแล้วก็ทาง Facebook ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดรสมิธที วี ครับก็มีคนถามกันมาเลยทีเดียววันนี้มีอยู่สามคำถามด้วยกันนะครับทั้งจากทาง
ค่ะ อ๋อค่ะ
Twitter แล้วก็ Facebook เลยครับ
ค่ะดีเลยดีเลย
ข้อแรกเลยนะครับโอ้โหอันนี้ทุกคนห่วงแน่นอนนะครับกลัวการฉีดวัคซีนมากค่ะเพราะว่าได้ยินว่าจะมีผลข้างเคียงใช่ไหมครับ
ยาทุกตัวต้องมีผลข้างเคียงหมดค่ะแต่ว่าถ้าเทียบถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับจากวัคซีนเนี่ยมันคุ้มกว่า
ครับ ครับครับ
มีบางรายอาจจะมีปฏิกิริยากับวัคซีนเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
อาจจะมีไข้ อาจจะมีอาการบวมแดงเยอะๆเหมือนกับผิวหนังอักเสบได้
ครับ
แต่น้อยรายที่อาจจะเกิดเรื่องของ side effect ที่รุนแรงอย่างเช่น เมื่อฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปแล้วทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทหรือกลายไปเป็นไข้หวัดใหญ่เลย
อืม
ซึ่งพวกนั้นน้อยมาก
อืม คำถามต่อไปเลยดีกว่านะครับการฉีดวัคซีนหลายๆอย่างรวมกันในเข็มเดียวเนี่ยมันทำได้หรือเปล่ามันก็มีอยู่บ้างเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
วัคซีนรวมอะไรแบบนี้เหรอคะ
ถ้ารวมกันในเข็มเดียวปัจจุบันนี้ก็มีวัคซีนหลายๆตัวที่เขาพยายามผสมรวมกัน
เขารวมอยู่แล้วครับ
อย่างเช่นไวรัสตับอักเสบ A กับ B เขารวมอยู่ในหนึ่งเข็มและหรือว่าพวกวัคซีนบาดทะยักคอตีบไอกรนซึ่งก็รวมอยู่ในหนึ่งเข็ม
อืม ก็มารวมหมู่กันครับ
ค่ะหรือไม่ก็หัดหัดเยอรมันแล้วก็คางทูมก็รวมกันอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าอ่ะถ้าสมมติว่าฉันจะฉีดบาดทะยักคู่กับไข้หวัดใหญ่คู่กับวัคซีนอ่าอย่างเงี้ยได้ไหมคงไม่มีใครทำรวมแบบ
Mix and match ไงไม่คน
mix ออกมาเพราะมันจะกลายเป็น ห้า ซี ซี นะคะ
อ่า
ก็คือเรามักจะฉีดพร้อมกันในวันเดียวกันได้แต่ว่าเราแยกเข็มกันอย่างเช่นอ่าไข้หวัดใหญ่นะฉีดเสร็จก็มาอีกข้างนึงอาจจะเป็นบาดทะยักอีกข้างนึงก็พิษสุนัขบ้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อ๋อแต่ร่างกายเรามันรับได้ใช่ไหมคะ
อืม
รับได้ค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะทำให้เกิดการสะบักสะบอมระบมเล็กน้อย
ทั้งหมดนี้
เอาละครับมาอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าลืมวัคซีนตามกำหนดนัดคือเคยฉีดมาแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
นะครับทำยังไงดีคะครับ
ขึ้นอยู่กับว่าการฉีดวัคซีนของของคนไข้เนี่ยเป็นการฉีดครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงแค่การฉีด
อืมครับ
booster หรือการกระตุ้น
ครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นเพียงแค่การกระตุ้นเนี่ยโอเคเราอาจจะเลื่อนการฉีดไปได้ก็ยังสามารถกระตุ้นภูมิต้านทานได้ดีเหมือนเดิม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการที่เราเพิ่งกระทำการฉีดครั้งแรกในชีวิตไม่เคยรับมาก่อนเลยเนี่ยถ้าสมมติเขาห่างหายไปนานสมมติว่าฉีดแค่เข็มที่หนึ่งเข็มที่สองก็หายเข็มที่สามก็ไม่มาเพราะนั้นควรจะต้อง
ครับ อืม
อืม
เริ่มต้นใหม่
โอ้โหก็จำไว้เลยว่าถ้าเป็นการฉีดครั้งแรกนี่ก็สำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเรื่องวัคซีนนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณอาจารย์
อืม อืม
ค่ะ
อรอุมามากๆเลยนะครับวันนี้ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะโอ้โห
เป็นไงเคลียร์ไหมน้องออม
ก็เคลียร์นะสำหรับเรื่องวัคซีนวันนี้แต่จริงๆออมยังอยากรู้ตั้งหลายเรื่องพี่โอก็เห็นช่วงนี้แบบผู้หญิงเขาฮิตกันผู้ชายก็ฮิตใช่ไหมอ่ะฉีดแบบฟิลลงฟิลเลอร์
อืม อ่าโอ้ก็ ควรนะ งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจัดให้เลยทีเดียวเรื่องฟิลเลอร์นะครับส่วนวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์เกือบห้าโมงเย็นทางช่องห้าอย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับดรสมิธครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ